มีน้องๆคนไหนนะคะที่จำได้บ้างคะว่าพี่แป้งเคยสอนน้องๆรับปีกสีฟ้าไป ซึ่งของชิ้นที่ 2 มาแล้วนะคะ เป็นปีกสีฟ้าเหมือนกันค่ะน้องๆแต่จะมีดาวตรงกลางนะ แต่มันจะอยู่บนหัวของเรา แจกทั้งหมด 15,000 ชิ้นค่ะ ง่ายมากกระซิบบอกเลยว่าใครทำปีกสีฟ้าอันเก่าแล้วนะคะ อันนี้นาทีเดียวได้เลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูวิธีทำปีกสีฟ้านะคะ ย้อนกลับไปดูได้ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่า map นี้นะคะน้องๆจะต้องสร้าง tycoon โดยการที่เข้ามาตอนแรกต้องกดปุ่มสีเหลืองแล้วก็เดินตามพี่แป้งมาได้เลย แล้วน้องๆนะคะ ขี่สกูตเตอร์นะคะ มาสร้างที่ใหม่ที่เป็น tycoon อันใหม่ตรงนี้นะคะ มันจะคือเพนท์เฮาส์ด้านบน แนะนำว่าสร้างให้ครบทุกอย่างก่อนนะคะ จากนั้นน้องๆจะเห็นว่ามีของใหม่มาแล้วนะคะน้องๆก็ตามลูกศรไปได้เลย ขึ้นมาบนห้องแล้วก็มาคุยกับเขานะคะน้องๆ จากนั้นพอเราคุยเสร็จเราก็ลงไปรับของได้เลย บอกเลยนะคะน้องๆว่า1 นาทีก็ได้แล้ว แต่ต้องทำปีกสีฟ้าให้เสร็จก่อนนะคะ เพราะมันเป็น quest ที่เราต้องสร้างบ้านและไปล่าลายเซ็นนั่นเอง